กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่ง ผัวมีชื่อว่าไอ้มาดมีอาชีพขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ส่วนเมียชื่อว่ารุ่ง มีอาชีพเป็นผู้ช่วยช่างเสริมสวย หลายครั้งหลายคราวที่ไอ้มาดได้ยินข่าวว่านางรุ่งเมียของมันมีผู้ชายมารักใคร่ชอบพอ หลายครั้งที่มาดถามรุ่ง แต่รุ่งก็ปฏิเสธเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา รุ่ง พี่ถามอะไรสักอย่างสิ อะไรล่ะจ๊ะพี่มาด คือว่าเพื่อนพี่เขาเห็นว่ามีคนน่ะ ไปจีบรุ่งที่ร้านเสริมสวยจริงหรือเปล่าอ่ะ ใครอ่ะ ใครเห็น ใครบังอาจปากดีเล่าพี่มาดฟังอ่ะ ก็ไอ้จอร์ดนะสิ ไอ้จอร์ดเพื่อนพี่อ่ะ มันบอกว่าเห็นใครก็ไม่รู้ ผิวขาวๆตัวบางๆอ่ะ ไปนั่งจีบรุ่งอยู่ที่ร้านเสริมสวยอ่ะ พี่ไม่เชื่อไอ้จอร์ดมันหรอก พี่จึงมาถามรุ่งนี่ไงเล่า ชิ พี่ไปเชื่ออะไรกับพี่จอร์ดขี้ยานั่นนะพี่มาด ก็ไอ้จอร์ดเป็นเพื่อนพี่อ่ะ ก็เพื่อนก็จริงอะพี่ แต่พี่ก็ต้องดูสิว่าพี่จอร์ดอะแกเป็นคนอิเล็กเคกค่ะ ไม่เอางานเอาการทำตัวลอยไปลอยมาแต่ละวันนะพี่ แถมแกเป็นคนปากเสียอีกด้วย แกจะไม่เห็นฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ วันๆนะฉันทำแต่งานนะพี่ เจ๊เจ้าของร้านน่ะ แกเคี่ยวจะตายนะจ๊ะพี่มาศแกคงไม่ยอมให้ฉันเอาผู้ชายไปนั่งคุยที่ร้านหรอกจ้า พี่ก็ว่าอย่างนั้นแน่ไอ้จอร์ดไอ้ห่านี่ปากเสีย พูดอย่างเงี้ยผัวเมียเขาทะเลาะกันได้นะเนี่ย ก็จริงนะสิจ๊ะพี่มาศพี่อย่าไปเชื่อพี่จอร์ดแทนที่พี่มีอะไรพี่จะมาถามฉันดีๆก่อนน่ะก็นี่ยังไงเล่าจะลุ่ง ก็พี่มาถามดีๆอยู่นี่ไง โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะฉันขอไปอาบน้ำกินข้าวกินปลานอนพักผ่อนก่อนนะพี่นะ วันนี้แขกเยอะเหลือเกินนะฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกินนะจ๊ะ อ่ะโอเคก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็แหมเนิ่นนานเหลือเกินแล้วนะน้องลุงนะ ที่เราสองคนไม่ได้เล่นบทจูฮุกลู่กันเลยอะลามกเหลือเกินนะพี่มาศเอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะ วันนี้ฉันเหนื่อยเหลือเกินนะพี่ ได้ แต่ว่าต้องสัญญากับพี่ก่อน ว่าวันหลังอ่ะต้องจัดให้พี่อย่างถึงขนาดเลยนะน้องลุงจ้าพี่มาศแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ ทุกครั้งที่มาดกับรุ่งมีปากมีเสียงกัน ก็จะจบลงแบบนี้แหละครับ ไอ้มาดเป็นฝ่ายแพ้ตลอด มันไม่สามารถจะเอาเหตุผลอะไรมาโต้แย้งกับรุ่งได้ เพราะไอ้มาดไม่เคยเห็นเองสักครั้งหนึ่ง เรื่องที่มันถามรุ่งก็เป็นเรื่องจากปากคนอื่นทั้งนั้น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ไอ้จอร์จเพื่อนของไอ้มาดพูดนั้นเป็นเรื่องจริงครับ ที่ว่ามีคนมาคุยกับรุ่ง เพียงแต่ว่าคนคนนั้นที่มาคุยกับรุ่งนั้นไม่ใช่ผู้ชาย เขาเป็นทอมครับ และทอมคนนั้นก็ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหน เธอคือน้องแอนสาวแสนสวยประจำตลาดนั่นเอง ทีแรกน้องแอนก็เป็นผู้หญิงธรรมดานี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเธออกหักรักคุด เธอมีความรักกับผู้ชายคนหนึ่งและผู้ชายคนนั้นก็ทิ้งเธอไป น้องแอนจึงผันตัวเองมาเป็นทอมสุดเท่ในเวลาต่อมานั่นเอง และหลังจากที่เป็นทอมแล้ว น้องแอนก็เกิดรักใคร่ชอบพอกับรุ่ง ไปมาหาสู่รุ่งเสมอ และทุกครั้งที่น้องแอนไปหารุ่ง เธอก็ไม่ลืมมีของติดไม้ติดมือไปฝากรุ่ง และเจ๊เจ้าของร้านเสริมสวยทุกครั้งไป สวัสดีจ้ะพี่แอน เฮ้ย เรียกแอนได้ไงฮะ ผมเปลี่ยนชื่อจากแอน เปลี่ยนเป็นเอกนะครับผม ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอก สวัสดีครับ น้องรุ่ง สวัสดีครับเจ๊ ตาย วันนี้พ่อเอกมีอะไรมาฝากฉันกับน้องรุ่งเหรอจ๊ะ พอดีว่าวันเนี้ยผมซื้อข้าวเหนียวส้มตำมา เห็นว่าน้องรุ่งชอบ ก็เลยซื้อมาฝากน้องรุ่งอะฮะ ตายแล้วพี่เอกอะรู้ใจรุ่งตลอดเลยอะ แบบเนี้ยรุ่งรักตายเลยนะคะพี่เอก จริงหรือเปล่าฮะ จริงสิจ้าพี่เอก หลังจากนั้นเจ๊เจ้าของร้านเสริมสวย แกก็มีธุระข้างนอก แกจึงฝากให้รุ่งดูร้านไปพลางๆก่อน เดี๋ยวเจ๊มานะจ๊ะลุง ฝากร้านแป๊บหนึ่งจ้าเจ๊ และหลังจากที่เจ๊จากไป เอกก็ทำท่าทางขึงขัง แสดงอาการอยากจะบอกรักรุ่งขึ้นมาทันที รุ่งฮะ รุ่งรู้อะไรหรือเปล่าอ่ะ ผมอ่ะคบกับรุ่งมาตั้งนานหลายเดือนแล้วนะฮะ ตายแล้วพี่เอกอ่ะพูดแบบนี้รุ่งเขินนะคะ พี่เอกก็รู้ว่ารุ่งมีผัวอยู่แล้วว่า มีผัวก็ช่างฮะ มีผัวไม่มีผลกับผมนะฮะ น้องรุ่ง โถเอ้ยพี่เอกอะปากหวานแบบนี้ตลอดเลยอะแล้วแบบเนี้ยถ้าเกิดว่ารุ่งอยู่กินกับพี่เอกไปอะพี่เอกจะทิ้งรุ่งหรือเปล่าอะไม่หรอกฮะ พี่อะรักรุ่งด้วยใจจริง พี่อะเคยเจ็บช้ำน้ำใจกับผู้ชายมาเยอะแยะแล้ว หลังจากที่พี่เจอรุ่ง พี่อะก็ไม่มีสายตาไปมองใครอีกเลยฮะ พี่ตัดสินใจว่าพี่อะจะเลิกรักกับผู้ชาย ต่อไปเนี่ยพี่จะรักกับผู้หญิงอย่างเดียวเลย แล้วก็น้องรุ่งอยู่ดีๆ ก็ก้าวเข้ามาในชีวิตของพี่เอก บอกตรงๆเลยฮะ ว่าพี่เอกอะหลงรักรุ่ง ตั้งแต่วันแรกที่พี่เอกแปลงร่างเป็นทอมเลยฮะ แล้วเราจะทำยังไงดีเรื่องพี่มาศอ่ะ พี่มาศผัวรุ่งอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ จะทิ้งพี่มาศไปอ่ะก็น่าสงสารนะคะพี่เอก ไม่เป็นไรหรอกฮะ คนเราอ่ะมันต้องก้าวไปข้างหน้า เราสองคนรักกัน ส่วนมาศอ่ะเขาก็เป็นเพียงแค่คนที่ผ่านมาในชีวิตของน้องรุ่งนะฮะ น้องรุ่งอย่าคิดว่าตัวเองผิดเลยฮะ การที่เราสองคนรักกันน่ะ ปล่อยมาดไปเถอะฮะ วันหนึ่งมาดก็ต้องเจอกับคนที่เหมาะสมกับมาดเองฮะน้องรุ่ง จะดีเหรอครับพี่เอก ดีสิฮะ เนี่ย เงินทองทรัพย์สินพี่มีเยอะแยะมากมายเลย เห็นหรือเปล่าเล่า รถที่พี่ขับก็รถเก๋งนะฮะ พี่จะมอบทุกอย่างให้น้องรุ่งเลย ดีหรือเปล่าฮะ ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่เอกสัญญากับรุ่งแบบนี้ รุ่งก็โอเคนะคะ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความรักของรุ่งกับเอกก็เริ่มสุกงอม ทั้งสองคนตัดสินใจว่าจะอยู่กินกันอย่างออกหน้าออกตา โดยรุ่งจะต้องเลิกกับไอ้มาดให้ได้ ซึ่งวันนั้นเองทั้งเอกและรุ่งก็ได้ตัดสินใจไปบอกความจริงกับไอ้มาดตรงๆพี่มาดคะ รุ่งมีเรื่องจะบอกค่ะพี่ อะไรเหรอจ๊ะรุ่ง เอ้า แล้วแอนมาด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย เป็นยังไงบ้างแอน สบายดีหรือเปล่า ผมเปลี่ยนชื่อแล้วฮะ ผมไม่ได้ชื่อแอน ผมชื่อเอกฮะ แล้ววันเนี้ยผมมีเรื่องที่จะพารุ่งมาคุยกับมาดด้วยนะ เอ้า เมื่อก่อนแอน เอ้ยไม่ใช่ เอกเรียกพี่ว่าพี่ไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ แต่ว่าผมเลิกแล้วฮะ ตอนเนี้ยผมเป็นผู้ชายเต็มตัว ผมไม่เรียกมาดว่าพี่อีกแล้วฮะ ต่อไปเนี่ยเราเป็นคนรู้จักกันนะฮะ เอ้า ทำไมเอกถึงพูดกับพี่อย่างนี้ล่ะ ก็พูดแบบนี้ล่ะฮะ รุ่ง บอกความจริงพี่มาดเข้าไปเลย จะได้จบๆกันสักที พี่มาดคะ รุ่งมีเรื่องจะมาสารภาพกับพี่มาดอ่ะ เรื่องอะไรจ๊ะรุ่ง คือว่า รุ่งรักกับเอกค่ะ ฮะ นี่รุ่งรักกับทอมเหรอ ใช่ค่ะพี่มาด พี่งงไปหมดแล้วว่ะ แล้วที่รุ่งมาหาพี่เนี่ย รุ่งจะเอาเรื่องนี้มาบอกพี่ เพื่อที่รุ่งจะเลิกกับพี่ แล้วไปรักกับเอกอย่างนั้นน่ะเหรอ ใช่ครับพี่มาด พี่ผิดอะไรอะรุ่ง รุ่งบอกพี่สิ พี่ขยันทำมาหากินขนาดเนี้ย รุ่งยังไม่พอใจอีกเหรอ รุ่งอยากจะได้อะไรพี่ก็หาให้ อยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์พี่ก็พาไปซื้อ เสื้อผ้าสวยๆ แก้วแหวนเงินทองอะไรที่อยากได้ พี่พารุ่งไปซื้อ ไม่ให้รุ่งน้อยหน้าใครเลย พี่ทำผิดอะไรเหรอรุ่ง รุ่งถึงจะทิ้งพี่ไปอะ ก็ไม่ผิดอะไรอะพี่มาศเพียงแต่ว่ารุ่งอะรักเอกเขาอะ ใช่ฮะ รุ่งกับผมรักกัน มาดเข้าใจหรือเปล่า คือว่าถ้าเกิดมาดเข้าใจแล้วว่าเลิกกับรุ่งได้หรือเปล่าฮะ ผมกับรุ่งอะอยากจะอยู่กินกันอย่างเปิดเผยฮะ โธ่ รุ่ง ทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้ รุ่งขอโทษนะคะพี่มาศ รุ่งผิดไปแล้วว่า พี่มาศอภัยให้รุ่งด้วยนะคะ ถ้าลุงคิดดีแล้วก็แล้วแต่รุ่งก็แล้วกัน ถ้าหากวันไหนไม่มีใคร อยากกลับมาหาพี่ พี่ก็ยินดีต้อนรับรุ่งตลอด พี่มาศ ลุงคิดเสมอแล้วว่าพี่มาศอะเป็นคนดี แต่ไม่นึกว่าพี่จะดีขนาดนี้ ขอบคุณนะครับพี่มาศที่พี่ไม่โกรธเคืองอะไรลุงเลย ขอบคุณนะฮะมาศ ที่มาศอะเข้าใจเอกกับรุ่ง เอกสัญญานะ ว่าเอกอะจะรักรุ่งให้มากกว่าที่มาศเคยรักเลยฮะ ลาก่อนนะฮะมาศรุ่ง ลาผัวเก่าซะสิ จะได้ไปอยู่กับผัวใหม่อย่างเอกยังไงล่ะฮะ ไปก่อนนะครับพี่มาศ ลุงไปแล้วนะคะ แล้วเสื้อผ้าข้าวของอ่ะ รุ่งไม่เก็บเหรอ เก็บไปหมดแล้วครับพี่มาศเก็บเสร็จก่อนที่พี่จะกลับมาถึงบ้านอีกค่ะ โถเอ้ย ที่แท้ทั้งสองคนก็วางแผนก็เอาไว้แล้วนี่เอง ใช่ฮะ ลาก่อนนะฮะมาศ หลังจากนั้นไอ้มาศก็เสียใจมาก มันกินเหล้าเมายาเสียอกเสียใจเป็นที่สุด ไม่นึกว่ารุ่งผู้หญิงที่มันรักสุดชีวิต จะทำกับมันได้ถึงขนาดนี้ จนวันนั้นเองด้วยความมึนเมาไอ้มาศจึงขับรถกลับไปที่บ้าน กะว่าจะไปนอนเลียแผลใจที่บ้านสักพักหนึ่ง เป็นยังไงบ้างมาศกลับมาถึงบ้าน หน้าตาซีดเซียวกลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปหมดเลยลูกฮะ พ่ออำสวัสดีครับพ่อ สวัสดีลูก เป็นยังไง เล่าให้พ่อฟังหน่อยสิ คนไม่เคยกินเหล้าเมายาอย่างลูกทำไมถึงมีกลิ่นเหล้าหึ่งห่างขนาดนี้เนี่ย พ่อครับ ผมเลิกกับรุ่งแล้วครับพ่อ อ้าวเลิกกันได้ยังไงลูก ก็เห็นรักกันดีนี่ฮะช่วยกันเก็บช่วยกันกำเห็นบอกว่าปีหน้าถ้าเก็บเงินได้ ก็จะเปิดร้านเสริมสวยให้ลุงแล้วไม่ใช่เหรอลูก ใช่ครับพ่อ เพียงแต่ว่ารุ่งเธออาจจะทนลำบากไม่ไหว ลุงมีคนอื่นแล้วครับพ่อ โอ้ แล้วเขามีอะไรกันหรือยังนะลูก ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพ่อว่ามีอะไรกันหรือยัง แต่ที่แน่ๆ คนที่รุ่งหนีไปอยู่ด้วยอ่ะ เป็นผู้หญิงครับพ่อ เธอเป็นทอมครับ ฮะ เป็นทอม โอ้แอปแป้ปฏิแก๊ส นี่เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะมาด เรื่องจริงครับพ่อ เรื่องจริงทุกอย่างเลย ทั้งคู่อ่ะเพิ่งมาบอกลาผมวันนี้เองครับพ่อ ผมเสียใจเหลือเกินครับ ผมไม่สามารถจะอยู่ห้องเช่าห้องนั้นได้อีกแล้วอ่ะพ่อ มองไปที่ไหน มันก็เจอแต่ภาพทรงจำของรุ่ง ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับพ่อ โอ้ลูกเอ้ย เอาต้องทำใจนะลูกนะ ปล่อยให้รุ่งเขาไปเถอะ ถ้าเขาคิดว่าเขาไปได้ดีแล้ว ก็ปล่อยเขา อย่าไปทำอะไรที่มันรุนแรงนะลูกนะ ครับพ่อ ผมไม่ทำอะไรรุนแรงอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่ารุ่งเธอคงคิดดีแล้ว อีกอย่างอยู่กับผม มันก็คงจะลำบาก ชีวิตที่มันดีกว่าที่อยู่กับผม ชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะครับพ่อ เอาละมาดลูกรัก เข้าใจโลกได้ดีแล้วลูก เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรื่องเหล้าเรื่องยาก็เพลาๆลูก อย่าปล่อยให้เหล้ายาพวกเนี้ยมีอำนาจเหนือจิตใจเรา หากเราใช้มันบ่อยๆ ไม่วายอนาคตก็จะเป็นทาสก็จะต้องติดมัน สุดท้ายร่างกายและชีวิตก็จะต้องจบลงนะลูกนะ ครับพ่อ ขอบคุณพ่อมากๆนะครับ พ่อครับ ผมอยากจะขออาศัยอยู่กับพ่อสักพักได้ไหมครับ ได้มาดลูกรัก อยู่ถึงเมื่อไหร่ก็ตามใจลูกก็แล้วกัน อยู่ห้องเก่าที่ลูกเคยอยู่นั่นละนะ เอาละ พักผ่อนกินข้าวกินปลานะลูกนะ ครับพ่อ และหลังจากที่ไอ้มาดกินข้าวกินปลาแล้วก็พักผ่อนไปแล้ว ด้วยความที่ลุงอ่ำพ่อของไอ้มาดแกยังคงโมโหอยู่ แกจึงได้เดินทางไปหาป้าจิ๋วแม่ของรุ่ง เพื่อจะพูดเรื่องราวทั้งหมดของคนสองคนนี้ให้ยายจิ๋วฟัง นี่แม่จิ๋ว ฉันมีเรื่องจะมาบอกอะลูกสาวตัวดีของแม่จิ๋วอะทำให้ลูกฉันต้องเสียใจนะรู้หรือยังเนี่ย
เองเรื่องอะไรอ่ะฮะตาอำอยู่ดีๆก็มาเนี่ยฮะ2-3 ทุ่มแล้วทำไมไม่มาพรุ่งเนี้ยมันมืดค่ำดึกดื่นแล้วเนี่ยฉันไม่อยากจะคุยด้วยหรอกเรื่องอะไรอะไรก็คุยต่อกันวันหลังก็แล้วกันนะ
อ้าว พูดจาบ่ายเบี่ยงไม่ต้อนรับขับสู้ แสดงว่าไปรู้เรื่องอะไรมาแล้วล่ะสิใช่หรือเปล่าอะฮะยายจิ๋ว
ใช่ก็พอจะรู้ว่า ลูกสาวฉันมีผัวใหม่ฉันคนเป็นแม่ก็หักห้ามอะไรไม่ได้จะให้ฉันทำยังไงอ่ะฉันก็ต้องออห่อหมกไปกับลูกฉันสิฮะจะให้ฉันไปตามใจไอ้ลูกเขยเก่ายากจนอย่างไอ้มาดอ่ะฉันไม่เอาหรอกใจฉันลึกๆฉันก็ยิ่งอยากจะให้อีรุ่งกับไอ้มาดมันเลิกกันอยู่แล้วด้วย <laughs> เนี่ยดีซะอีกอีรุ่งลูกฉันน่ะสวยก็สวยสุดท้ายก็มีผัวใหม่รวยซะด้วย
อ้าวอีจิ๋วอีนี่กูว่าแล้วมึงต้องรู้เรื่องอ้าวแล้วรู้หรือเปล่าล่ะว่าลูกเขยใหม่เป็นทอมอ่ะ
โอ้แล้วทำไมอ่ะเป็นทอมก็เป็นทอมมาเป็นทอมไม่ได้ฆ่าใครตายนี่อะมันก็เป็นคนดีขยันทำมาหากินนะเงินทองเยอะแยะไม่ได้จนเฟะแฟะเหมือนลูกมึงอ่ะไอ้อำ
โอ้หน่อย นึกว่าลูกมันตัดสินใจเองที่มีผัวใหม่เนี่ยกูว่าแม่มันต้องสนับสนุนด้วยแน่นอนเลยเนี่ย
ก็จริงอ่ะลูกมาถามกูเหมือนกันน่ะกูก็ตอบไปตรงๆอ่ะ ถ้าอยู่ที่เก่ามันอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ใหม่อะลูกเอ้ยกูก็บอกไปอย่างนี้อ่ะกูได้ไม่ได้บอกให้มันไปเลิกกันนี่มันเลิกกันเองมันก็แล้วแต่บัญชาฟ้าสวรรค์ลิขิตพรหมลิขิตบันดาลให้ใครเป็นคู่กันนะกูไม่เกี่ยวหรอกไอ้อำ
โอ้เอาละ แต่อย่างนั้นก็ จบกันตั้งแต่วันนี้ มึงรู้ก็ดีแล้วอีจิ๋วกูจะได้ไม่ต้องอธิบายอะไร ถือว่าเลิกแล้วตอบกันไปก็แล้วกัน
ได้ นี่ไอ้อำมึงบอกลูกมึงด้วยนะถ้าพรุ่งนี้มาได้ก็มาในที่บ้านกูเนี่ยจะผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญอีลุงกับลูกเขยใหม่กูอ่ะ <laughs> มึงมาได้มึงก็มานะแอปแป้
หน่อยเพิ่งเลิกกันได้วันเดียว วันต่อมาผูกข้อไม้ข้อมือกันเลย มันจะหยามกันขนาดนี้เลยไอ้จิ๋ว
ไม่ได้หยาม เหล็กร้อนเขาก็รีบตีกันน่ะเด็กมันรักกันมันรีบผูกข้อไม้ข้อมือกันก็เรื่องของมันสิวะมันเกี่ยวอะไรกับมึงอะฮะเกี่ยวอะไรกับลูกมึงด้วยหรือเปล่าอะฮะไอ้อาม
ได้งั้นกูกลับก่อนก็แล้วกัน
ไปกลับไปเลยบอกไอ้มาดด้วยมาได้ก็มา
หลังจากนั้นลุงอ่ำก็เดินทางกลับบ้านพอเช้าวันต่อมาแกก็เล่าเรื่องการผูกข้อไม้ข้อมือของนางรุ่งกับไอ้เอกให้กับไอ้มาดฟัง จริงเหรอครับพ่อเขาจะผูกข้อไม้ข้อมือกันวันนี้เหรอครับ ใช่ลูกเองจะไปหรือเปล่าอ่ะ คงจะผูกเสร็จแล้วกระมังครับพ่อ ผูกช่วงเช้าใช่หรือเปล่าครับใช่ปกติก็ผูกช่วงเช้าแหละลูก ไม่ต้องไปหรอกนะลูกนะ ครับพ่อผมคงไม่มีหน้าไปหรอกครับ อายคนด้วยครับพ่อ เมียเพิ่งขอเลิกแค่วันเดียว วันต่อมาก็ผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานกับผัวใหม่ซะแล้ว ผมไม่เอาไหนจริงๆนะครับพ่อ ผมมันช่างกระจอกจริงๆครับอย่าไปโทษตัวเองเลยมาดนะลูกนะ เอาละเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนก็แล้วกัน จะทำอะไรก็ค่อยๆคิดนะลูกนะ วันนี้ก็นอนที่บ้านพ่ออาบน้ำกินข้าวกินปลาแล้วก็นอนไม่ต้องไปไหนแล้วลูกนะ ครับพ่อ จนหลังจากนั้นเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆด้วยความกลุ้มใจไอ้มาดก็ซื้อเหล้ามากิน ไม่รู้ว่ากินไปเยอะแยะขนาดไหนแต่ที่แน่ๆไอ้มาดเริ่มเมานิดๆแล้วด้วย และด้วยความเมานี้เองไอ้มาดจึงคิดอะไรแผลงๆมันรู้สึกอยากจะไปแสดงความยินดีกับรุ่งแล้วก็เอก มันจึงได้เดินทางไปหาคนทั้งคู่ที่บ้านของยายจิ๋ว และทันทีที่ไอ้มาดเดินทางไปถึงก็ปรากฏว่าตอนนั้นยายจิ๋วไปทำธุระที่นอกบ้านปล่อยให้เอกผัวของมันนั่งกินเหล้าอยู่ตามลำพัง เอกสวัสดี
อ้าวเอ๊ะ ใครเนี่ยอ๋อเฮ้ยพี่มาศว่าไงฮะ มาแสดงความยินดีกับผมกับรุ่งเหรอฮะ พอดีว่ารุ่งเมียผมไม่อยู่ฮะ ไปธุระข้างนอกไปกับแม่ยายผมอะฮะพี่มาศ ไปกันนานแล้วเหรอเอก นานแล้วฮะพี่เอานั่งก่อนนั่งก่อนพี่เอกซิทดาวฮะ แหมมาแสดงความยินดีเหรอฮะเนี่ยถ้ามาแสดงความยินดีอ่ะน่าจะมาตอนเช้าๆนะฮะผมผูกข้อไม้ข้อมือกัน ดูสิฮะข้อมือผมอ่ะมีแต่ด้ายสายสิญจน์บานตะโก้แห้วเลยฮะ
<laughs> พี่เห็นแล้วเอก พี่ยินดีด้วยนะ ฮะ นั่งก่อน เดี๋ยวกินเหล้าด้วยกันฮะ หลังจากนั้นไอ้มาดก็นั่งกินเหล้ากับไอ้เอก ทั้งคู่ก็นั่งกินกันอยู่ครู่ใหญ่ ปรากฏว่ารุ่งกับยายจิ๋วก็ไม่กลับมาสักที ตอนนี้เอกก็เริ่มเมาแล้วด้วย ทั้งคู่ก็เริ่มเมา ต่างฝ่ายก็ต่างพูดจากันอย่างออกรสออกชาติเลยทีเดียว นี่พี่ถามเอกจริงๆอ่ะ เมื่อก่อนเอกเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยอ่ะ ถามจริงๆทำไมถึงมาแย่งเมียพี่อ่ะ โธ่พี่มาศพูดจาแบบนี้ได้ยังไง ผมไม่ได้แย่งเลย เมียพี่รักผมเองนะฮะ เมื่อก่อนน่ะ ผมเป็นผู้หญิง ผมก็สวยก็เรื่องธรรมดานี่ฮะ แล้วว่าแต่ว่าทำไมเอกถึงเลิกกับแฟนเก่าอ่ะ อย่าไปพูดถึงมันเลยฮะ พวกผู้ชายไม่รักดีอ่ะ แล้วว่าแต่ว่าตอนที่เลิกกับแฟนน่ะ เอกเสียใจหรือเปล่าอ่ะ ก็เสียใจสิฮะ เสียใจเพราะอะไรอ่ะ เสียใจเพราะว่าผู้ชายคนนั้นทิ้งเอกไป หรือว่าเสียใจเพราะมีคนมาแย่งแฟนจากเอกล่ะ อ้าว ทำไมพี่ถามเงี้ยฮะ ฮะ พี่มาศ พี่จะหาเรื่องผมหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่ พี่ถามดูเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรหรอกฮะ ผมมารักเขามากนะพี่ เพียงแต่ว่าเขาทิ้งผมไป ผมก็เลยอยากจะลืมชีวิตเก่าๆฮะ ทีเนี้ยผมก็เลยอยากเป็นทอม เป็นไปเป็นมาผมมาเจอรุ่ง ผมก็เลยอยากจะให้รุ่งมาเติมเต็ม อยากจะให้รุ่งเป็นเมียผม ผมจะได้เป็นผู้ชายจริงๆยังไงล่ะฮะ แล้วเอกรับได้เหรอ ที่เอกอ่ะจะต้องมาเป็นผัวรุ่ง โดยที่ทั้งคู่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะ มันจะมีความรู้สึกเรื่องอย่างว่าเหรอเอก ก็ต้องรู้สึกสิฮะ ผมเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วอะทำไมจะไม่รู้สึกอะฮะพี่มาศ จริงเหรอที่เอกเป็นผู้ชายอะ ก็จริงนะสิฮะ พี่ไม่เชื่อ ถ้าเกิดเอกเป็นผู้ชาย เอกก็ต้องมีอะไรเหมือนพี่สิเอ้ยพี่พูดแบบเนี้ยอยากให้ผมพิสูจน์เหรอฮะ ใช่ พี่ขอพิสูจน์หน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ได้ พี่จะพิสูจน์อะไร พี่ก็พิสูจน์เลยฮะ หลังจากนั้นไอ้มาดก็เข้ามานั่งประชิดติดกับตัวของไอ้เอก แล้วมันก็ค่อยๆใช้มือลูบไล้ไปทั่วร่างกายของเอก อุ๊ยพี่มาดจับตรงนั้นไม่ได้นะฮะ จับไม่ได้ พี่มาดเอามือออกสิฮะ ทำไมล่ะเอก เอกทนไม่ได้เหรอ ฮะทำไมจะทนไม่ได้ ทนได้สิฮะ ผมผู้ชายทั้งแท่งอะหลังจากที่ไอ้เอกพูดอย่างนั้นแล้ว ไอ้มาดก็รุกหนัก มันใช้มือจับไปทั่วร่างกายของเอกเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าความเป็นเอก มันก็ยังคงเป็นผู้หญิงอยู่ เอกก็เลยเผลอตัวเผลอใจ จนตกไปอยู่ในอ้อมกอดของไอ้มาดนั่นเอง พี่มาดฮะ ปล่อยผมเถอะฮะ ผมตัวอ่อนเหลือเกินแล้วว่า เออ เอก ฮะ คือว่าเอกสวยเหลือเกินอ่ะ พี่มาศมันเป็นผู้ชายเหมือนกันนะฮะ พูดแบบนี้ไม่ได้ฮะ ถ้าเกิดว่า เอกอะรับการจู่โจมของพี่ได้ พี่ถึงจะเชื่อนะ ว่าเอกเป็นผู้ชายเหมือนพี่ ผมเป็นผู้ชายฮะ ต้องพิสูจน์อะไรเหรอฮะพี่มาศ ถ้าอย่างนั้นเอกอยู่เฉยๆก็แล้วกันนะ ได้ฮะ หลังจากนั้นไอ้มาศก็เริ่มบรรเลงเพลงรัก มันค่อยๆจูบไปที่ปากของเอก แถมเอกยังจูบตอบมาศอีกด้วย และในเวลาต่อมาไอ้มาศก็ได้ประคองร่างเหลวเป๋วของเอกเข้าไปที่บ้าน พี่มาศ พี่มาศจะทำอะไรเอกฮะ อยู่เฉยๆเถอะนะ ปล่อยให้อารมณ์ของเราพาไปนะจ๊ะเอก ฮะ และหลังจากนั้นรวบรัดตัดความเลยนะครับท่านผู้ฟัง เอกก็ได้ตกเป็นของไอ้มาศครับ และหลังจากที่ทั้งคู่ได้เสียกันแล้ว เอกจากเมาเมาก็ถึงกระส่างเลยทีเดียว เออ พี่มาศ พี่มาศทำแบบนี้กับแอนได้ยังไงอะ เอ้า ตกลงไม่ได้ชื่อเอกแล้วเหรอ ชื่อแอนค่ะ เอ้า แล้วที่บอกว่าเป็นผู้ชายล่ะ เลิกแล้วค่ะพี่มาศไม่อยากเป็นแล้วว่า เป็นผู้หญิงแบบเดิมก็ดีนะคะ แล้วเป็นผู้หญิงแบบเดิมอ่ะ แล้วเอกยังจะอยู่กับรุ่งได้เหรอ ไม่อ่ะ เอกไม่อยากจะอยู่กับลุงแล้วว่าไม่เอาอ่ะพี่มาศไม่อยากจะชื่อเอกแล้วว่า เรียกแอนดีกว่านะคะ ได้ พี่อยากเรียกแอนมาตั้งนานนั่นแหละ ถึงแอนจะผมสั้น แต่แอนก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ หืมปากหวานเหลือเกินนะพี่มาศ แล้วพี่มาศได้แอนแล้วว่า พี่มาศจะรับผิดชอบหรือเปล่าคะเนี่ย ก็ต้องรับผิดชอบสิครับ ไม่รับผิดชอบได้ยังไงอ่ะ แอนเป็นเมียพี่แล้วนี่ หืมพูดจาน่าเกลียดจังเลยอ่ะ เป็นเมียแล้วว่าสั้น แล้วพี่มาศจะทำยังไงอ่ะ เรื่องของรุ่งอ่ะ ก็แล้วแต่รุ่งเขาอ่ะ รุ่งเขากล่าวคำลากับพี่แล้ว เรากลายเป็นคนอื่นกันแล้ว เหลือก็เพียงแค่แอนนั่นแหละ แอนจะเลิกกับลุงได้หรือเปล่า เลิกได้สิคะ แอนกับรุ่งอ่ะ เราเป็นผู้หญิงกันน่ะ ไม่รู้ว่าจะอยู่กันได้นานแค่ไหนอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่มาศอ่ะ ตกปากรับคำว่าจะดูแลแอน แอนน่ะ ก็จะเป็นของพี่มาศตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะครับแอน ค่ะ งั้น เรากลับกันเลยนะคะ เอ้า กลับไหนอ่ะ แอนไม่นอนค้างที่นี่เหรอ ไม่ แอนอยากจะกลับกับพี่มาศอ่ะนะครับพี่มาศ ได้จ้ะแอน หลังจากนั้นไอ้มาดกับแอนก็เดินทางกลับบ้านลุงอ่ำ และหลังจากที่รุ่งกับยายจิ๋วเดินทางกลับมาถึงบ้าน ก็ไม่ปรากฏว่าแอนอยู่ที่นั่นอีกแล้ว ทั้งคู่ตกใจมาก ไม่รู้ว่าแอนไปอยู่ที่ไหน หรือว่าอาจจะเมาจนตกน้ำตกท่าแล้วก็ได้ จนถึงเช้าวันต่อมา แอนก็ได้มาที่บ้านของรุ่งเพื่อมาเก็บเสื้อผ้าข้าวของ วันนี้แอนแต่งตัวสวยเนียบ แต่งตัวเป็นผู้หญิง ทิ้งคราบทอมไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว
เอาพี่เอกทำไมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะพี่ แต่งตัวเป็นผู้หญิงสวยหวานเลยอะ คือว่า พี่เลิกเป็นทอมแล้วนะจ๊ะรุ่ง เอ้าพี่เอกทำแบบนี้ได้ยังไงอะฮะ เนี่ยตกแต่งผูกข้อไม้ข้อมือกับฉันแล้วอะจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะ อยู่ดีๆก็อยากจะกลับเป็นผู้หญิงอะบ้าหรือเปล่านี่แอปแป้ ไม่อะจ้าคือว่าพี่อะเป็นผู้หญิง พี่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงอะจ้า รุ่งกับพี่อะเราเป็นพี่สาวเป็นน้องสาวกันได้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นคู่รักตกแต่งกันออกหน้าออกตา พี่คงทำไม่ได้อะเพราะว่าพี่มีคนอื่นแล้วนะจ้ารุ่ง ใครอะพี่มีใครอะพี่เอก
ก็พี่นี่ยังไงล่ะ รุ่ง
ฮะ พี่มาดพี่มาได้ไงอะ
คือว่า พี่พาแอนมาเก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่ที่บ้านพี่อ่ะ
ฮะ อะไรอะงงไปหมดแล้วอะพี่เอกพี่เอกจะกลับไปกับผัวเก่าหนูได้ยังไงอะ คือว่าเมื่อคืนเนี้ย แหมคงเป็นพรหมลิขิตนะจ้ารุ่งอยู่ดีๆอะพี่กับพี่มาศก็รักกัน รุ่งปล่อยให้เราสองคนรักกันเถอะนะจ๊ะ นะจ๊ะรุ่งเรารักกันจริงๆอะ โธ่แอปแป้ อีแอนแล้วที่มึงสัญญากับกูอ่ะมึงจะดูแลกูตลอดไปอ่ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะรุ่งพอดีว่าแอนน่ะพบรักครั้งใหม่ แล้วก็รักพี่มาศมากด้วยปล่อยเราสองคนไปเถอะนะจ๊ะ ไปเลยพี่เลวทั้งคู่หลอกกูทั้งคู่เลยอะ
อะไรรุ่งพี่ไปหลอกรุ่งตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ใช่พี่มาศพี่ไม่เคยหลอกฉันน่ะอีแอนมึงหลอกกู ไม่ได้หลอกตอนนั้นน่ะก็รักลุงจริงๆแต่ว่าหลังจากที่เจอพี่มาศอ่ะก็ลืมลุงไปเลยอ่ะ รักพี่มาศเหลือเกินแล้วป้าพี่มาศเก็บข้าวของเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันเถอะนะจ๊ะ
จ้าแอน เรากลับบ้านกันนะจ๊ะเมียจ๋า หลังจากนั้นไอ้มาดกับแอนก็เดินทางกลับบ้านของลุงอ่ำ และในเวลาต่อมาเพียงไม่กี่เดือน ไอ้มาดกับแอนก็ได้ตกแต่งผูกข้อไม้ข้อมือกันถูกต้องตามประเพณี ไอ้มาดกับแอนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ส่วนรุ่ง หลังจากที่อกหักรักคุดจากสาวหล่ออย่างแอน ด้วยความเสียใจ รุ่งก็เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รุ่งก็ไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกเลย ตราบจนถึงทุกวันนี้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ความแน่นอนอาจจะเป็นความไม่แน่นอนก็ได้ บางอย่างที่เราคิดว่าเป็นของเราแน่ๆ สุดท้ายมันก็กลายเป็นของคนอื่น แต่ของบางอย่างถึงแม้ว่าเราจะหลีกหนีมันตลอดชีวิต แต่ถ้าหากว่ามันเป็นของเรา สุดท้ายเราก็ต้องได้ครอบครองมันอยู่ดีแหละครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ